ครับ พบกับผมนะครับ Armtube Channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการทำโลโก้ YouTube โดยใช้แอป Line Camera นะครับ LINE Camera แอปแต่งรูปนี่นะครับ ก็กดเปิดเข้าไปด้านในเลยครับ ซึ่งผมได้ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ผมก็ใช้แล้วนะครับ ก็คลิปนี้พวกเขาไม่ได้จ่ายนะครับ ที่จะเป็นสปอนเซอร์ ก็ เขาไม่ได้จ่ายจริง ๆ นะครับ ก็เอาเฮียดำ เพราะเขาไม่ได้จ่ายจริง ๆ นะครับ ที่จะได้ให้ผมมาโฆษณาแอปนี้นะครับ ก็พวกเขาไม่ได้จ่าย แล้วก็ถ้าคุณอยากนะคุณกดไปที่แกลเลอรี่ครับ ที่แกลเลอรี่ถ้าคุณจะทำนะครับ ผมบอกแอปแล้ว นะครับ ถ้าคุณอยากจะโหลดแอปแบบไม่ต้องไปหาเอง ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ถ้าอยากจะได้แอปนี้ นะครับ แล้วครับหารูปอย่างปกอะหารูปปกครับ ผมเลือกรูปนี้ก็กดเลือกไปครับ ครับ มันก็จะไปถึงขั้นตอนการ ทำนะครับ เรากดเลือกไปด้วยครับ กดเลือกไป ทำคลิปลง YouTube กดมาเนี้ย แล้วเราเลื่อนมาเนี้ยครับ มันจะเป็นรูปตัวทีครับ ทุกคนเห็นไหม บางทีเรากดไปที่ตัวทีครับ กดที่ข้อความครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อ channel เราไปครับ ผมอย่างผม Armtube channel CHANNL แล้วผมก็ทำอย่างเงี้ยต่อไปมันจะให้เราเลือกฟอนต์นะครับ ก็เลือกฟอนต์ไปอย่างผมเลือกฟอนต์อันนี้ เลือกครับ บางคนอาจจะถามว่า เอ้ยพี่ครับถ้ามันเป็นสีดำบางตัวหนังสือแต่เราอยากได้สีดำทำไง วิธีง่ายครับ เรากดไปที่ขอบครับ ตรงข้างล่างคำว่าข้อความครับกดที่ไปขอบ แล้วก็เลือกขอบเลยมันจะเป็นขอบแดงขอบดำขอบเหลืองขอบอะไรก็ว่าไป ขอบขาวก็มีนะครับ นี่ขอบขาว แต่ผมเลือกขอบแดงนะครับ เพราะว่าสีมันดี นั้นเราก็กดพอเราได้แล้วใช่ไหมครับ เราจะทำอะไรต่อก็ไปอย่าง อันนี้ก็เพิ่มไปนะครับ จะวาดรูปก็ได้ หรือจะเพิ่มอะไรสักอย่างก็ได้ แล้วแต่คุณชอบนะครับ แต่วันนี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม เดี๋ยวยังไม่จบยังไม่จบ ก็เราก็ จะทำ อะไรก็ว่าไปเรื่องของคุณนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ก็ subscribe มันเยอะๆ ให้มันถึง100ไลค์ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ มาดูกัน ก็เสร็จแล้ว อย่าลืม subscribe เด้อ